แล้วก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษเนาะมื้อนี้วันเกิดน้องแดงเนาะ
ได้ทำบักบูอ่ะอีนี่พัดไปขายมันเผายังบ่ได้หอดสิได้อยู่กระปุ่น10 โลพี่น้อง
พร้อมที่ตำเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน อีหยัง นี่ก็คือน้ำ ข้าวปุ้นเฮาเนาะ
สิเอาหยังใส่นะ
นี่ก็จะมีเป็นน้ำปลาแล้วก็
เอาน้ำมาห่มมาห่มน้อย
ตีนไก่เนาะ
ไปใช้
แซ่บบ่ล่ะ
แม่ฟองไปจ้ะ
มาเด้อทุกคน
มาเด้อกินกระปุ่น
กินนำกัน
มาแล้วฟองอ่ะ
เมื่อกินอยู่เฮือน
นี่บวง
โอ้จักเผ็ด นี่พี่น้องกะปิ
อันนั้นกะ
เอ้า ของขวัญ <laughs> ขอบใจหลายๆ สวัสดีท่านผู้ชมก็ส่ง thip channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ทิปกะ อยู่ที่หาดน้ำปั่นเนาะพี่น้องแล้วก็มื้อนี้กะเป็นมื้อพิเศษเนาะมื้อนี้วัน <laughs> เกิดน้องแดงเนาะทิปจนลืมว่าวันเกิดแล้วก็พอดีมีแฟนคลับส่งมาว่ามื้อนี้เฮ็ดอีหยังวันเกิด ลืม <laughs> วันเกิดน้องเนาะแต่ว่าปกติวันเกิดเนี่ยเราก็บ่ค่อยได้เฮ็ดหยังพิเศษเนาะทุกคนแล้วก็อันนี้มื้อนี้เนาะแบบว่า ก็เลยแบบว่าเฮ็ดข้าวปุ้นกินแต่ว่าเพิ่นคือสิกินนำบ่ได้ดอกแต่ว่าคิดอยากเนาะพี่น้อง <laughs> ผู้บ่ได้เกิดน่ะอยากแล้วก็ซื้ออันน่ะเครื่องมาเฮ็ดขนมจีนเนาะเฮ็ดข้าวปุ้นมีกะตีนไก่แล้วก็ มียอเนาะแล้วก็มีข้าวปุ้น10 โลกินคนละโลโลเด้อ10คน
10 โลบ่นี่
หรือ5 โลบ่
อืมเออแม่นได้เนาะ
10 โลติ
สองอัน
เนาะ
ก็หน่อยเดียวนี่
แล้วก็ มีผักเนาะทุกคนแล้วก็มีปี้แล้วก็อันนี้เฮาสิเอาอันนะเอาปลานิ่นเนาะเฮ็ดอันน้ำมัน แล้วก็มีเครื่องปรุงแล้วก็อันนี้ แม่นใส่เป็นกะทิกล่องเอา มีอยู่กะทิอันนั้นแต่ว่าย้านมันบ่แก่ก็เลยเอากะทิอันนี้ซะแล้วก็มีอันนี้สุดยอดของความเผ็ดเลยค่ะจับแล้วก็แสบมือโลดหน้าน้ำหน้าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น นี่ตอนนี้กำลังเตรียมทีมงานนี่เอื้อยน้องตายกำลังแกะอันนี้เนาะ
แกหอมเทียม
แกะหอมเทียมเนาะแม่เพิ่นเนาะ
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
แม่น้องตาย กำลังเฮ็ดเนาะทิพย์เป็นผู้กินเนาะทุกคน กินเป็นอย่างเดียวเฮ็ดบ่เป็น ตอนนี้น้องตายกับแม่น้อง dream ไปซื้อเต้าเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เอาเครื่องอันนี้มาแล้วก็มันเต็มเนาะก็เลยบ่ทันได้ซื้อมาแล้วก็เพิ่นก็ไปซื้อใหม่เนาะ
มาม่านเที่ยงหาสิซอยอันนี้ก่อน
ก็ฝากอันน่ะส่องแม่น้อง dream แหน่เด้อทุกคนเพิ่นก็เป็นทีมงานเนาะขยันขันแข็งเนาะเวลาเฮ็ดอิหยังนี่ก็บ่ได้ขี้ขลาดเนาะ ตุ้ยเต็มที่เนาะทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อเพิ่นกำลังแบบว่าซ้อมเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่อยู่เนาะ
จะได้ทำบักบิ้วอ้าวอีในพัดคล้ายๆมันเผายังบ่ได้หอดจะได้อยู่ถามแน่
อันนี้เนาะทุกคนตายกำลังตั้มอัน <laughs> กระเทียมเนาะ แม่เป็นซอยอันนี้ไอ้แก้วคั่วป้า
แล้วแล้ว
แล้วแหละแผนกอันน่ะเห็ดหนามเนาะทางนั้นที่พันเหยื่อเนาะทุกคน
แล้ว
ที่พับที่สอบเหยื่อเนาะอันนี้ปี้ เหยื่อปี้นี่สุดยอดของน้ำข้าวปุ้น
พอแล้วเกะอย่าเกะออกหมด
เอ้ามันแก่ๆหน่อยนี่ก็เอาอะ
เอาอัน
ผักซอยแต่ก้น
สิบ่ให้ว่าลอกคล้องมึงนะ
เออ
ยิ่งแก่ยิ่งมันยินหัว
มือนะคะ นอน
ใส่
เขาเอา
แห้งเรียกโทรศัพท์
เกลือ ใส่บีบ
นาว
กับผู้บ่าวผู้สวย
มะนาว จังบ่แหลก
ใส่
ถ้าเข้าบ่เห็นจะได้
เกลืออยู่ใส่
อะ
บาด
เกลือในป่นได้
พ่อแค่นี่หมุนขึ้นมา
เนี่ย
เออเกลือนี่ก็ได้บ่
เข้าผูก
อ้าว
จืดเจอ
หายเกลือ
แต่กับแม่ขายอีอันนี้แหละหนึ่งได้
เกลือต้มเนาะทุกคน แล้วก็
ยังหมุนอยู่เลยสิ
อันนี้ ไม่ยัง บ่
ลอง
โอ้ยลูกเจ้าบ่ทันพ่ออย่าเพิ่มเว้าจะได้มันเงี่ยวมาหาตัวเองเว้าบ่ออก
ตัวนี้กับผู้หนึง เออ บนแมนวาววาวพื้นเล็กน้อยมันอนาคต
อย่างไรอันนี้ไพ่สิให้เว้า มันมาหอดโต้แล้วเว้าบ่ออก แขนกระบอน
ว่าลืมท้องตีท้องเดียว
แต่หอบถีบเนาะ
คนมีฐานะ ยากเกินลืมใจกิน
เลยบอกเพชรอีหน่อยเอามาเอาได้ทางเพชรนะ
สามารถหลือติ
เออ30 กีบเนาะพี่น้อง มีผักเสริมผัก
อย่าง
บง
อย่างก็30กีบ
ผักหอมเออผักอัน
พอเขาไปแล้วเพื่อจะสิลงมาเนาะ
นี่นะ
หมดอย่างแล้ว
มีกูสิปันให้ดอก มึงเตรียมหาเงินเมียนโลดกระปุ่น3 โลเนาะพี่น้อง
ความไปหันตั้งแต่
โอ้ย 10 โล
สาวๆก็มา
เออกระปุ่น 10 โลพี่น้อง
บ่ได้ว่าตาย
แผนกซอยซอย
ไปกินข้าวกินน้ำพอไปแต่เด็กๆก็มา
ใคร
อายบักต้น ลงทงแต่บ่ทันสิแจงผมหากะมา
อ้ายตัวละ
ไปหมดมือเท่าคำอีหลีรอ
บักเบียงฮะ ยามาแล้ว กูจะได้เงินบ่ ลูกหันเฮ็ดคลิปเดียวนั่ง เฮ็ดจะคลิปป่าฮะเสาะคลิปเดียวว่าแล้วพอแห้ง
หึ อืม
ได้เรื่องลูก
นี่ตั้งนี้ช่างว่า
อันนี้ก็ พร้อมที่ตำเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน อันนี้ก็ป้าที่แม่น้อง dream เพิ่นแกะเรียบร้อยแล้วก็ตำตัวนี้ต่อเนาะแล้วก็ไปคั่วเนาะ คั่วน้ำหนา
ขึ้นรถนะขึ้นบริซื้อทางเขาสิตั้มหัวจะไหนหา
แสบด้วยเนี่ย สายดัดเด็ดผักทุกคน บัวละพางามๆ
มายัง
นี่หอมเนาะแล้วก็สิใส่ผักบงผักบงอันนี้ผักบงอีหยังก็ผักบงเครือเนาะ
บ่ ขึ้นน้ำมันถือทางในรถค่ะ
มาชา
นี่หายเอาตัวเองจ้ะ จะเอาน้ำนะแม่
อีหยัง อีหยัง
ตกเตียง นี่เนาะทุกคนอันนี้กะอันนั้นเตรียมนาข้าวปุ้นเริ่มหอมเลยได้แบบนี้ไอ้แก้ว เซฟใหญ่เนาะไอ้แก้วเนาะหรือว่าแม่น้อง dream เป็นผู้ ลงครัว <laughs> ที่เป็นผู้สวยเซฟ <laughs> กินเก่งเนาะแต่ว่าเห็ดกินนี่บ่เก่งกำลังผดเลยไอ้แก้ว บัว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  นี่เนาะทุกคนอันนี้กะอันนั้นเตรียมนาข้าวปุ้นเริ่มหอมเลยได้แบบนี้ไอ้แก้ว เซฟใหญ่เนาะไอ้แก้วเนาะหรือว่าแม่น้อง dream เป็นผู้ ลงครัว <laughs> ที่เป็นผู้สวยเซฟ <laughs> กินเก่งเนาะแต่ว่าเห็ดกินนี่บ่เก่งกำลังผดเลยไอ้แก้ว บัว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  อันนี้ก็ต้มตีนไก่นะทุกคนเบิ่งดูเปื่อยบ่ เออได้แล้วแล้วก็ต้มใส่อันนั้นอีกทีนึง
ต้มเนี้ย
เอาต้มที่ละหน่อยบ่นี่ยังบ่ได้ต้มหมดบ่
ต้มมันเลยเด้
เออหมดเท่านี้บ่ เออหน่อยเนาะ
โลหนึ่งบ่นี่
ครึ่งโลเฮายันกินบ่เบิด แทนที่ซื้อโลหนึ่งก็บ่หลายได้เนาะ
ที่ไรเนาะ ตีนมันใหญ่ เท่าไหร่
โลหนึ่งก็27,000 ยันกินบ่หมดซะเนาะ เฮ็ดแต่ละเทื่อก็กินบ่หมดอีแม่หายหัวอยู่ มาเที่ยงหน้าเป็นเทียหมอยแหละอันนี้ก็คือน้ำข้าวปุ้นเฮาเนาะ
เอายังใส่นะ
นี่ก็จะมีเป็นน้ำปลาแล้วก็
เอาน้ำทางหลุมมาหน่อยนึงไปใช้
ตีนไก่เนาะ
เอา
มีแจวเอ้ยแจว
อีลามันกินบ่ได้แล้วมันเผ็ด
<laughs> ข้าวปุ้น อันนี้อยู่ทางนี้เพิ่นบ่ได้เอาใส่กันเนาะ
น้อยน้ำทางหลุมก่อน
บ่ตายบ่ได้เศร้าใส่กันบ่
บ่
อันผักบงเด้อยู่ทางใด
บอกอีทั้งสิ
ป้ายมันอยู่คนละข้าง
บ่
เอาลูกกู
แง่
นี่
ไม่ใช่ว่าไปหลบอยู่กับแจ้พู
บ่เป็นหยัง เอาเป็น
นี่ล่ะ
คุบโนปะ
ไปเอา
มาหลัง
แสบบ่ล่ะ
พอบ่หยวง
น้อง dream เนาะคนนี้คือน้อง dream โปรโมทตัวเองเนี่ย
น้องดีมซื้อแซ่บเฮ็ดซ่องใหม่
เต็มถ้วยเลยนะสิได้กินตอนมาสายนี่ฮะ
ผูน้องทรายมาแหละไปเอารถไปใส่น้ำมัน กิน
ใส่เลยเด้อ
บ่ได้เฮ็ดกินจ้าเถื่อไอ้แก้วข้าวปุ้นนี่นะ
เออ คือกัน
คือกันบ่ บ่รีบ่ได้เฮ็ดได้สไลด์ก็สิเฮ็ดแบบยามบุญยามหยังเนาะ
มีแม่น้องดีมาคิดแต่ย่ามอันนะย่ามเฮือนดอกเฮือนบุญ
<laughs> กินแต่ยามเพิ่นดองเพิ่นบุญ ถ้วยได้ตาย อยู่ทางในหั่นนะ เขาเอาเขาไว้ในหั่น
ในห้องก็มี
เอาหน่อยหนึ่งบ่
อ่ะแม่ค้าขายข้าวปุ้น อยู่ในพุ่นนะตายถ้วยฮะ
เอ๊ะพัดลมบ่มีบ่
พัดลมอยู่เหือ
แม่ก็อยู่เพื่อนต้นนะ
แพนมึงค่ะ
แลนยังบางได้บางได้นี่ก็ลมได้แจ้ฮะดำคือลืออยู่
<laughs>
บ่ได้มีเหือมีแฮะ
ช่างเหืออย่าเลย
เอาบ่วงบ่ได้มีบ่เนี่ย
บัวก็
บ่มีไม้ถูบ่
พอไป
เอาบ่เย็น
บ่ให้พ้องแน่พ้องไปใช้
มาเด้อทุกคน
มาเด้อกินกับปุ่น
กินนำกัน
มาแล้วพ้องนะ
สิเมื่อกินอยู่เฮือน หอได้หอไปแต่ได้มาวางอันนี่แล้วก็หอไปต่ออีกเลย
กระปุ่นตีนไก่พี่น้อง
หมดมือมื้อนี้
น้ำกระปุ่นตีนไก่เนาะ บ้า บ้าเขากินมันอย่าง
แซ่บบ่แดง
เผ็ดปะ
แดนเลยเนาะ เป็นได้ตาย
แซ่บ
แซ่บ
ที่มันเผ็ดไหมลูก
เฮ็ดสมัครบ่
ฮะ
พอบ้าง
เผ็ดได้
ได้กะปิไหมเนี่ย
น้ำมันฮะ
กะปิกับบังเพชรนะ
มาเอาเอง
โอ้ย
เอาไว้
ที่เขากล้องนะ
<laughs> ยันได้เข้ากล่อง
บ่อยากเข้าของบ่
ทรงหูแล้วคะแนนทรงผมมึงจะแนะนำบ่
เอากินนี่สามหน่วยนี่มื้อแรกนี่บ่ได้นอนน้ำเมีย
ไปเผ็ด
น้อยพอได้สามหน่วย
แซ่บเนาะกะปิอันนี้หวานๆเนาะ
เอา
โอ้ยว่าจะซื้อ
หน่วย
กะปิอะไรอีก
ฮะ
กะปิ
บ้าเลยเผ็ดเละแล้ว นี่บวง
เอาพามันในชงคือ เขาจะคนที่กินบ้าน
มันชั่วเห็ด
โอ้จักเผ็ดนี่ค่ะ นี่พี่น้องกะปิ มักพริกดิบ กัด
เสียอย่างเดียวตอนนี้บ่มีไม้ถู
ถูใส่กะปิเอื่อยมันหีบเลยได้แดนเอ้ย บ่ได้เผ็ดมันว่ามันหีบ
ห้อง
บ่ได้เผ็ดมันหีบมันหาบเลยเด้อ
กัดหมักเพชร ทางมันถึงเนี้ยก็เหมือนหมักเพชรมันหาว จืดค่ะ
อืม
เขากันดีเนาะคุณ
บ่มักตัวไง โอ้เสียงครัวบ้านนั้น น้องทิพย์บ่ธรรมดาเสียงดังเคลิงเคลิงอยู่
มุงปลูกสันดี
แพนด้ากับข้าวหวมเนาะพี่น้องเด้แพนด้า เฮ็ดแต่หัว
หัวนอนบ่รับ เป็นคือไม่อะ เอาดังเลย
ป๊าดโธ่ แม่น้อง dream กัดหมกพริก เอาหอดท้องตวดหลอด ขออนุญาตเอาข่าวมาจะค่ำก่อนพี่น้อง บักอันนี้ขี้เจ๊บ่เจ้า
ไปเพชร เอากัดบอกเพชร
มันจะมาไป มันบริคี
ดูสุด มือเขาอีกแล้วอันนี้
เดี๋ยวนี้
ทำผับ ปะตองเวทเขา
ทิพย์แดงทิพย์แดงตัวน่ะไอ้ตัวใหญ่
จับจับคืนไปเลยนะ
คิดบางใหญ่บัดนี้
แจ่มแห้งพี่น้องเอ้ย
ไปละมดจักเทือแล้วก็เป็นข้าวเย็นมื้อเช้าหังก็ไป
งานวันเกิดน้องอันน้องแดงเนาะน้องแดงบ่ได้ กินมีแต่ทีมงาน กิน
กินแทน
กินแทนพี่น้อง แม่น้อง dream ก็เอาข้าวจ้ำกะปิพี่น้อง
เอ้า
แซ่บหลาย
เด้ปิ่งปลาดุกอยู่หั่นเด้
ไปกินอะไรทราบปะ อันนี้กูประตูกูบอก
เอาบ่กะปิ
น้องตูนมานั่งข้างน้องทิพย์พี่
นั่งลงนะ
เนี่ย
น้องก็เตี๋ยนะ
บางกล่องมัด
เฮ้ยเราจะไปตัวนั้น
ช่วงนั้นบ่มีนมมาชูงเนาะพี่น้องมีแต่นมต่ำ
ฮะ
มีแต่นมต่ำก็เลย
แหลมบ่ได้แม่จะให้อ่ะ
ต่ำ ช่วงแม่น้อง dream มีนมสูงแม่น้อง dream ก็สูง แพนด้า
จะได้จ้ะอ่ะ ฮะ ฮะ
ยัง
ฮะ
แซ่บ
มาจะหายเพ่เพ่ อันนี้อ่ะ มันเพชรอันนี้มันเพชร เอากินตัวนี้นะลูก
อ๋อมีเป็ดจ้ะนี่
เอากินตัวนี้มันเพชร บอกไปนะ อะไรลงนะ กินตัวนี้มันเพชร
ได้
เอาน้ำก่อนขึ้นมาเลยเด้อหน่อย
อันนั้นมันเพชรแม่ เฮ้ยมา เพชรแห้ง
น้ำก่อนเอาขึ้นมาหน่อยเด้อ
เพชรแห้งเพชรแห้ง เพชรเพชร พอแล้ว
ในห้องหมดละ
มันเพชร
ฮัลโหล
นี่เนี่ย
แม่ว่า
แล้วผมบอล
อย่าเฮ็ดกินบ่หมดมันเพชรแม่ว่า
ฮัลโหล
มันดังแล้ว
เอาน้ำก่อนละแป๊บซี่น้ำกระแดะ
บอกน้องมันเพชรลูกนะ
ก่อนก็แป๊บซี่
อย่าสุกน้องแห้งแล้วลูก
จอกอีก
น้องของหมดละ
อ่ะไม่ใส่น้ำไหมอ่ะ ได้นี่อ่ะ
เอา
อืม
ไม่เข้ามา
กลางนี้เพิ่น มันสิจักมันผู้ถอย
ซอยยัง
นี่
เราขอก่อนนะ
จะยังละกลางยังละ มามันกระทิน ยกถ้วย
โอ้ยบวงกูนี่บ่หลักเลยนี่นะ
จอกเอามาน้ำเด้อเด้อจอกเด้อ เอามามันขู่คนเด้อ
มันหน่อยกินบ่คัก
นั่งลงนั่งลง
จัก10จอก
แบบบ่
เผ็ดบ่ลูกเผ็ดบ่
แถวเบิ่งเจ็บนำแบบ
บ่เผ็ดบ่แหละนางกินทำไม
เผ็ดเอา
เดี๋ยวขอ
น้องทราบว่าเนี่ยป้าสิไปเวียงวะ
อืม
เขาซื้อกะจีอันฝรั่งมาให้กินหน่อยเด้อ
สิเจนย่นไปเวียงยาย
สิไปเวียงคือบ่ไปยืดผมค่ะ นี่ค่ะ
ดีผมก็จึงไปดิ อะไรไปมันก็ได้เยอะ
ขึ้นยนต์ฮะ ก็บ่เอามากระเป๋ามากินหล่อฮะ เดี๋ยวเถิด กระเป๋ามากินหล่อฮะขึ้นยนต์
รุ่นอยู่บ่
อืมกระเป๋าอยู่เฮือนลืมเอามาให้ <laughs> บ่เอามาให้เจ้าก็เราก็ใส่กระเป๋าปาน
เด้กระเป๋า
กระเป๋าแสง
สายมาก
เป่า ทงข้างวะ
เออได้อยู่ซะ
ใส่ทงพางคือมาแต่ไทยแล้วแหละขึ้นยนต์
เบิ่งผู้ใดลงมาก็แก่ลากแก่ลาก <laughs> บัดอีแม่ลงมา
ใช่ใช่ใช่
ไทยไทยเขาแพทย์ตะโลลงมาบ่ให้คือค่ะ
ได้แล้วจะกระชอบเป็นหรอกว่า
เอาไปกระสอบลงมาโลด
ใครกระชอบไปทั้งอยู่นะกระชอบมันเล่นแล้วอ่ะ ไว้แล้ว ไปให้ลูก เล่นมา
เขาก็ให้เอาคืนที่ปลาแห้งเลยค่ะ
ใจนะคะแม่ แม่เกียกับแม่ เกียนั่งชื่อพิมพ์หอค่ะ
จะธรรมดาฮะ ไปซื้อเอาท้องย่างฮะ ท้องย่าง ตัวที่ใหญ่ๆฮะ
ของอย่างจะใจพ่อ
แล้วก็ใส่โพม
พี่ข้างๆก็ยังกินมันออกเนาะ
เขามัดก็คือเขาหายพุยเห็นดิ แล้วก็ใส่โพมบ่
ขึ้นบ่ได้แล้วแม่สิพักเกรียงไกลไปเอา
ไปบอก
เขาให้ชื่อบ่เกิน7 กิโลดอก
บอกเกินเช้า
เขาว่าว่า
ตามมาคิดอ้าวแต่เก่าก็บอกเกินเช้า ไปกันดิ
มันนั่งมาโพมแล้วเสีย
นั่งยังผมเบาๆยังผม บ้านแห่งกับบ้า
ได้แล้วลูกเฮา
ก็แห้งก็เบาๆอยู่
ไข่มดแดง
ใบป้าแห้งไข่มดแดงกันนิดเดียวนะ
บ่นาง วันได้แล้วลูก
ไข่มดแดงก็ยังกินก็ได้
อะไรอ่ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
บ่อัน โลสองโลมาทันนั้นแล้ว
ไปแต่มือได้วันนี้
หมูสื่นปะ
จะมัวเกี่ยวเนาะ
มีขันสายเนาะ
อื่นไหมล่ะ
เอาอะไรนะกว่า ปี
ปีบ่
ปีบอกไปจับหมอกบ่
เห็นไหมลูก เอากินก็คำหนึ่งกินหน่อย
พอบ่
ส่งแหลงเลยก็ช่วยน้ำลายมือ
พอละ
บอกว่าพอไปเอาให้มันยื่น
น้ำใส่ก่อน
ยื่นหัวใจ
จะหน่อยจะกินแต่
แล้วบ่บางที เออบ่
มาแล้วเสียวแต่มาผิดให้กิน
โอ้ลูกไข่ลูกเคยเออเชิญนี่กินบักพริกขนาด แต่เท้ามาบ่ปลูก
มันกำลังกาเปียมัน
ยกไปหันใครเพ้อเนี่ยเขาจะยอมอยู่
ยังดอกเพิ่
กำเอาคิด
คือคอยนี่ก็เขาห่านไข่เพิ่นนี่เขาดีใจบ่ได้ปรุงกินเลยแหละ
นยังทันเจ็บกระเพาะ บ้าบาดเจ็บกระเพาะไปแล้วพุ่นละจูจัก ยังว่าแจ๊กดอก
เออแอตามบักหุงดูสิป้า แดงแดง
เอา
อันนั้นกะ
ของขวัญ ขอบใจหลายๆอันเขาบอกว่าอัน ฝั่งไทยฝากมาให้
ขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อพี่
เอาเคยละ
บอก
เคย
เออให้มีความสุขหลายๆสุขภาพแข็งแรงเด้อโชคดีตลอดไป
ให้โชคมานลำรวยลำรวยเงินข้ามก็ดี
เออส่งมันร่ำรวยร่ำรวย
เนาะพี่น้องก็ขอบคุณแฟนคลับฝั่งไทยหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องแดงเนาะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเนาะแล้วก็ได้เงินทองไหลมาเทมาเด้อทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย